สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงโคกตูมค่ะ เรามาเที่ยวตลาด ตอนนี้เราจะไปเที่ยวตลาดเต่างอยนะคะ แต่ว่าตลาดริมทางตรงนี้คือบ้านห้วยหวดนะคะ เราก็เลยแวะนะคะ แวะดูนะคะ ดูสิเห็ดนะคะ เรามาแวะดู
เห็นนะคะเมื่อวานนี้เราไปหาเห็ดทำไมไม่มี
ป้า
วันนี้โอ้
โอ้เป็นถุงเต็มถุงเต็มถุงเลย
เห็ดเขาทำไมออก
เห็ดแดงก่อเนาะ เห็ดรวม
สวยมากเลยนะคะ
สวยมากเลยใช่
ยานิงเราไปหาทำไมไม่มี
โอ้ ใช่ สินค้าเขาเยอะมากเลย อะไรวะนี่ อะไรวะนี่
ไปหาเมื่อวานนี่บ่ได้ซักเลยแค่ดอกเดียว
นี่มันอะไรกวนเนาะ เอ๊ะ อะไรกวนวะ
นี่งามงามเนาะเห็ด
ป้า นี่แม่ถิน มาดูเขาเลี้ยงหอยแม่ถิน
เอ้า
โอ้โห
นี่ยัง
หอย
บ่
หอยทาก หอยหอมน่ะนะ
หอยอีหยัง
ป้า หอย เพิ่นเลี้ยงบ่ โอ
เอาหอยอีหยังนี่น่ะ
้หอยทาก หอยหอม หอยหอมบ้านเฮาหอยทากนั่นแหละ นี่
หอยหอมบ้านเฮา
ป้า นั่นแหละ
คอยเอิ้นว่าหอยเก็ด
เออ นั่นแหละ หอยหอมนั่นแหละ
เขาเอาหยังให้มันกินน่ะ
เอาบักสลี่ บักข้าวโพด
ป้าดหลายอันหลายแนวแท้
เออ โอ้ ร้านนี้ได้ครบชุดเลย ครบเซตเลย ป้า
โอ้ยหลายแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช่ ครบเซตเลยร้านนี้นะ
เขาเอาหยังให้มันกินน่ะ
ฮะ
เอาเห็ดบ่
เอาไอ้ ไม่ เอา
ฟักทอง
อะไร เอาบักสาลี บักข้าวโพด จนเป็นตุ่มหมากเลย
โอ้ยข้าวโพดสาลี่
โอ้ย มันก็กินหอยเห็ดเนาะ เอาผัก
เอามาทุกคนมากิน
มันกินเห็ดเนาะ ต้องเอาเห็ดลงให้มันกิน
ทั้งเห็ดทั้งหยังแล้วเขาให้กินน่ะ
ใช่
หอยหอมหอยหอม
ปลาหอยหอม หอยหอม
เฮ้ยให้มาขี้พวนนี่เฮ้ยนี่
โอ้ยใส่บักผีพวนไปโอ้
ขี้พวนบ้านเฮาบอก
แม่ไปเบิ่งบักผีพวนไป เจ้าเคยเห็นอยู่บ่บักผีพวน
ไปเบิ่งไปเบิ่ง มีหลายอันหลายอย่าง
เออ โอ้
อันนี้
โอ้สิโล อุ้ย ได้มาผีโพนเฮ้ย เขาเอามาขายมาผีโพน
พี่แล้ว
เมียนะแต่เอามาผีพวนมาขาย
นี่
โอ้ ที่
อันนี้เกาลัด
อ๋อ
อันนี้บัก
นู่น
มีเห็ดให้แน่คะ
เกาลัดบอก
โอ้ เห็ดก็มี
เกาลัด
โอเคเลย
อ้าวเกาลัดก็มีอย่าหนิง
ฮะ
เกาลัด
เกาลัด โอ้ โอ้
อ๋อหลายอันหลายแนวอันนี้หมากเบน
เกาลัดนี่มัน อ๋อ
มีปลาไหลมีปลาดุกมีปลาช่อน
ทำไมได้หลายแท้
อ๋อ มีปลาไหลปลาดุกปลาช่อน ไอ้นี่คั่วหรือยังยังเนาะ
ยังค่ะยังไม่ได้ต้มยังไม่ได้คั่ว
อันนี้บักเบน
อันนี้ก็เกาลัดคือเกาหนึ่งอย่าหนิง
จ้า
ป๊าดมีหลายอันหลายแนว
นี่ อันนี้ก่อหนาม อันนี้ไม่ใช่หนาม อันนี้เป็นก่อหนามเกาลัดหนาม
จ้าอันนี้ก่อหินอันนี้ก่อหินห้อยคือกัน
พอก่อน
กอหินกับกอหนามอันนี้กอหนาม เกาลัดอันนี้บักขี้พ่วนบ้านเฮาเห็นเจ้าคือสิกินดีเนาะ
เนาะค่ะ
จ้า บางทีพ้วนมากล้วยเห็นอันนี้
อ๋อ
มักกล้วยเห็น
กล้วยเห็นของพื้นบ้านบ้านเรา
บ้านเฮาเนาะบักพื้นบ้านเฮาอันนี้ เขาเอิ้นว่า
มันกินยังไง
อันนี้จักบักหยังแล้วบัดนี้
บักผีพวน
บักขี้พวน
เนื้อมาดูบักผีพวนเคยเห็นอยู่ป่ะเจ้า กินแบบไหนนี่
อันนี้มันเป็นสมๆสมัยนั้นเฮา
ค่อย
อมเปรี้ยวอม
เคยกินอยู่
กิน
หวาน
เด้
กินแบบกินฮะ
สามรส สามรสค่ะ อมเปรี้ยวอมหวาน
อ๋อ อ๋อนี่นะคะแม่ค้า
อันนี้
ค่ะ ตลาดป่าเจ๊อ้วนเด้อค่ะ
อ๋อนี่นะ
สนใจอยากได้อย่างก็มีค่ะ หน่อไม้อัด3 ถุง 100ค่ะ35 3 ถุง 100
อ๋อ
อัดใหม่ๆปีนี้เลยจ้า
หลายแนวเนาะ
อืมโอ้โห
ของปีนี้เลยสวยๆเลย
ท่านใด
สินค้า
ค่ะ
สนใจเนาะ
อืมสินค้าตั้งแต่พี่จนฮอดพุ่น
ตลาดริมทาง
เยอะค่ะ
สินค้าเจ้าผู้เดียวหมดเลย
เยอะค่ะของพื้นบ้านแบบนี้อยู่ใส่บ่มีอยู่นี่ก็มีค่ะ
อ
แม่นั่นแหล้วเนาะบักกล้วย
ค่ะ
ม
เห็นบ้านเฮา
จ้า
บ่เคยได้
หากินยากยากมาก
อืม
เนี่ย อันนี้ก็ที่ไหนไม่มีเจ๊อ้วนก็มีค่ะตลาดป่าเจ๊อ้วนมาเลยืค่ะ
อ มกินรสชาติมันแบบนี้เนาะ
อยู่ที่เตางอยค่ะ
หากินค่ะ
ทางขึ้นภูผายนนี่ค่ะ
อื
ค่ะโอ้นี่นะคะสนใจเนาะ
ม อ
ค่ะ
FC เดินผ่านไปผ่านมาเนาะ
ืม อืม
ค่ะ
ก็มาได้นะคะ
อันนี้คือบอกกล้วยเห็นอันนี้ก็ชิมได้ไหม
ชิมได้ค่ะ
อันนี้ลูกอะไร
อืม
กล้วยเห็น
กล้วยเห็นลูกอ่ะ
บอก
หรอ
มาชิมดูหอมหวาน
กล้วยเห็นชิมดูสิ
อืม
มาลองชิม
กล้วยเห็นได้ FC เด้อ
กินแบบไหน
ก็กินคือกล้วยพุ่มนั่นแหละคือผีพวนนะ
อ๋อ
เปลือกก็ทิ้งในก็กิน
อืม
กินในมันลูก
อ
บักขี่พ่วนเนาะเจ้าไปหาอยู่ไสเขาก็มาโฮมนี่เนาะ
ื ม อืม
อืมอันนี้เขาเรียกหมากพริกป่วนเหรอ
ก็หอม นี่แหละบอกผีพวน
นี่นะผีพวนนี่เขากินลงคลิปนะลูก
อืมอันนี้คือบักผีพวน
บักขี่พ่วน บัก
จ้า
อืม
กล้วยเห็น กล้วยเห็นก็กินดีดีตอนเฮาอัน
จ้าผีพวนนี่หากินยากมาก
อืม
แม่นเนาะ
อันนี้เขาเรียกบักผีป่วน
ขายจังไดล่ะบัดนี้
บางคนก็เอิ้นนมวัว
อืม
ภาคกลางก็จะเอิ้นนมงัว
อืม
ภาคกลางก็มีคือกันแต่เขาเรียกนมวัว
แล้วขายแม่ค้าขายจังไดนี่
บอก
โลละ50 บาทค่ะ
ป้าดโลละ 50 บาทอย่างนี้
อ๋อ เหรอ บักพร้าวหน่วยจักบาทบักพร้าว
มะพร้าว25 บาทค่ะ
อ๋อ
เฮาสิไปหา ใส่มาได้ขึ้นไปต้นมันก็ยากได้นี่
มันหายากค่ะอันนี้
อืม อืมหายากแมนอืม
หายากมาก อันนี้แห้งยากกว่าอันนั้นอีกนี่
อ๋อ ว่าโอ้
แม่นแล
้
ว
มันต้องเห็นต้นมัน
ผลไม้ป่าบ้านเรานะคะ FC
แต่อันนี้กินแล้วแบบว่า
อืม อันนี้นะ
ผลไม้ป่าบ้านเรา
อันนี้นะ นี่
อ๋ออันนี้
มะกอมะกอบ้าน
เมื่อก่อนนะ
นี่ก็มีนี่ถ้า
เรานะ
คล้ายๆเตาลัด
อยากกินนี่มาเด้อแม่
เออเตาลัดเหมือนเตาลัด
มานี่
อะไรอะไร
อะไรนี่อยากกินนี่
อุ้ย ว้าวปลาไหลปลาไหลปลา ดปุ่น
ถ้าอยากกินปลาไหลใหญ่ๆก็มีนะคะ
อื ม
ตลาดป่าเจ๊อ้วนค่ะ
โอ้นี่นะจ๊ะตลาดป่าเจ๊อ้วนมีทุกอย่างเลยมีทั้งปลาไหลปลาช่อน
อยากกินเห็ดตุ้มๆก็มีค่ะ
มีทั้ง
เห็ดตุ้มๆเลยค่ะ
โอ้โหเห็ดจุ่มๆเห็ดก็สวยค่อยไปหาไม่ได้สักดอกเลย
ค่ะ
ป้า อ๋อและถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละ180เองค่ะ ตุ้มๆ 1 กิโล180
อ๋อจ้า
บาทค่ะ
อ๋อแวะมานะคะถ้าใครจะผ่านมาแถวนี้นะคะหรือว่าไปเที่ยวที่
มาเบิ่งอันนี้ก็ได้
มัน
ภูผาแดนนะคะก็
นี่
เบนบ้านเฮานั่นแหละมะกอคือกันนั่นแหละเกาลัดเกาลัด
จะ นี่นะคะ โอเค
เกาลัดลูกค่ะ
หิน
อืมเกาลัด
ค่ะของ
อันนี้เกาลัด
เกาลัด
พื้นบ้านเฮา
หินบ้านเฮา
อยู่เทิงเขาอย่างเดียว
อืม ลองชิมดูสิเอาไปคั่ว
อันนี้เกาลัด
ไปคั่วแล้วก็แตกโป๊ะโป๊ะเลย
อืม
ยังไม่ได้คั่วเลยนี่เนาะ
ยัง
ยัง
อันนั้นลูกเล็กนี่ลูกใหญ่
ตัวนะ เออตัวนี้ตัวนี้ลูกใหญ่
โอ้
ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่
อืม อันนี้มาเกนอันนั้นมาเกนมา
ค่ะ
บักเบน
เบน
ค่ะ
บักเบนบ้านเฮา
มาเบน
อันนี้กระบากเบนถ้าอยู่ภาคกลางเขาก็จะเรียกตะขบ
อ
ตะขบื
ม
ตะขบค่ะนี้ถ้าภาคกลางก็ตะขบ
ตะขบนะ จ้าอร่อยอร่อย
แต่ภาคเฮากับหมากเบน
ใช่ใช่ มีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเลยร้านนี้มีทุกอย่างเลยหอยดูหอยหอมเนาะ
มีหลายอันหลายแนวเนาะ บักอันนี้ก็ยังมี ข้างขามป้อมก็ยังมีเนาะ
มะขามป้อมก็มีค่ะ
อืม
ขามป้อมก็จะใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวก็มาใหม่
อืมอืม
เดี๋ยวก็มาใหม่เนาะเยอะมากเลยนะคะ
ใช่
คอยสนใจอยู่กล้วยเห็นนี่แหล้วกับบักขี่พวนนี่แหล้วข่อยบ่เคย
หอย หอยหอม
เอาอุดหนุนแน่ค่ะ อุดหนุนแน่
หอยหอมเนี่ย
เป็น 20 ก็ได้
ทั้ง โอ้
ข่อยบ่เคยเห็น
โอ้โหนี่
อันตัวนี้จะอันมันจะไปหมอเสงเอาไปบำรุงเลือดนะคะ
อืม
มันหายากอันนี้
อืม อืมอืม
ท่านใดเนาะผ่านไปผ่านมาอย่าลืมเด้อค่ะตลาด
อืม อืมไม่เคยกินเท่าไหร่
นี้เนาะ อยู่ใกล้ทางขึ้นภูผายนนะคะ
อืม
ค่ะ
FC
นี่
ทางขึ้นภูผายนค่ะมาจากเตางอยมาจากภูผา
มะกอ
มาจาก
แด่น
เต่างอย
อืม
จะผ่านตลาดป่าเจ๊อ้วนค่ะ
มาจากภูผาแดนก็
จ้า
เนาะ
ตลาดปานป่าเจ๊อ้วนนะคะ อยู่บ้านห้วยหวดนะคะที่จะเดินทางเข้าเต่างอยนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะมี
นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้กลับเนาะ
ของพื้นบ้านเราของป่าของพื้นบ้านเรานะคะ
บวบก็มีผักก็มีนะคะ
มีทุกอย่างเลยนะคะโอเคเลยโอ้โห
พื้นบ้านเรา ย่าหนิงเอ้ยเรา
โอ้โห
เข้าไปหาอัน เฮ็ดนำบ่ได้
เฮ็ด อืม
บัดนี้เข้ามาเห็นอยู่ในตลาดเนาะ
มีทั้งปูทั้งปลา มีทุกอย่างเลยโอ้โห
ข่อยสะอ่อนอยู่แต่ว่า
อ่า พะเลออันนั้นน่ะอยู่กระปุกข้างหลังเจ้านี่
อันนี้อันน้ำตาลมะพร้าว
อ๋อน้ำตาลมะพร้าวที่นี่ก็มี
อันนี้ขายเท่าไหร่
ทุกอย่าง
อันนี้80
อ๋อ
น้ำตาลมะพร้าว
ทำเองบ่หรือเขามาส่ง
บอเขาส่งให้เขามาส่งมะพ้ร้าวเขามาส่ง
โอ อ๋อน่ากินน้ำตาลมะพร้าวไปทำขนม นี่คือน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ โอเคนะคะคลิปนี้เรามาชมตลาดมีทั้งหวายด้วยมีทั้งกล้วยด้วยฝั่งนู้นก็เต็มเยอะไปหมดเลยนะคะ
อันนั้นเห็ดหูหนูลูก แกง แซ่ บ
อ้าว
ใส่ต้มจืดแกงหน่อไม้แกง
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่าหนิงด้วยนะ
ใส่อัน ต้ม
ได้
คะ
มันแก้ว
เลยนะคะตลาด
มาเที่ยวตลาด
มันแก้วแก้วโลละ25 บาท
ริม ตลาดริมทางบ้านห้วยหวดด้วยค่ะนี่ค่ะ
ค่อยเอาค่อยอยากได้มัน
สวัสดีค่ะแล้วติดตามคลิปใหม่ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ